ขอบคุณด้วยใจ
เห็นอย่างอ่ะเห็นอย่างอ่ะ
ขอบคุณด้วยใจเรื่องใจของข้างนอก
ไม่อย่างล่ะขอบคุณด้วยใจ
เพลงขอบคุณด้วยใจ
ของไผ่อีกอ่ะ
ของเขียนให้น้องแบมน้องบอม
ป้าตอนคือคักแท้
ฟัง
เอาลองกันดู
ขอบคุณหลายๆจากใจสาวศรีสะเกษจะอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศสาวศรีสะเกษขอบคุณ จากใจ พอจะรู้จัก บ้านพัก เอฟ ซี ทั้งหลายขอบพระคุณแฟนเพลงใกล้ไกล ที่จำได้น้องบอมน้องแบม ขอบคุณทุกคนชาวอุบลและศรีสะเกษพี่น้องแฟนเพลงทั่วเขตร้อยเอ็ดน้ำใจใสแจ่ม ให้การติดตามสารคามยังจำน้องแบมอยู่ในรายการชิงแชมป์ดูน้องแบมดวลเพลงสิงทุน น้องแบม จนจนเป็นคนบ้านนอกอยู่กับเสียงนกจิบนกจอกเมืองไทยเมืองนอกเมตตาการุณ ไม่ถึงฟังฟัน ร้องเพลงสิง ไม่ถึงฟังฟัน รายการร้องเพลงสิงทุนผู้ใหญ่ใจดีผู้มีพระคุณสนับสนุน ให้ความเมตตา ขอบคุณบอสโจที่มีน้ำใจ และให้โอกาส ไว้วางใจในความสามารถรับเข้าวงบ่มีปัญหา เมตตาการุณให้เงินทุนส่งยายเรื่อยมาตอนนี้กำลังศึกษา โอ้ยายจ๋าอยู่ดีมีแฮง
เอื้อยใหญ่ทาฟัง เอาสีซะเพาะเพาะเลยเพาะเลย
เขาไล่บ่ พอบ่
หนูขออย่างอย่างหนึ่งได้บ่ หนูอยากได้กรลำ กรเป็นกรกลาง
พอลำ
ไว้ประจำตัวเขาเป็นฝาแฝด
เปิดตัว
เปิดตัว เก็บไว้ประจำตัวเขาเผื่อวันใดวันหนึ่งเขาไปร้องไปรำอยู่ที่ไหนก็จะใช้ให้ใช้กรนี้ไหมพ่อ
โอเคโอเค เออเออได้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 มื้อนี้ล่ะ
หนู เอาเลยค่ะ
ได้มื้อนี้แหละ
หนูจักบาทกะว่ามาเดี๋ยวจักว่ากันหนูจะจ่ายเองเลยหนูจะหนูจะทำหนูจะให้เป็นของขวัญเขา
พอสองบาทได้บ่
ได้ โอเคจับมือค่ะจับมือ
เอาเอากี่นาที
แล้วแต่พ่อเลยขอมาพ่อเพาะเลยนะขอแบบซึ้งๆเลยนะ
จ้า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 
นะหนูจะให้เป็นของขวัญเขาหนูหนูอยาก
จ้าจ้า
ทำมานานแล้ว โอเค ตามนี้เลยค่ะ เป็นกรกลาง เอาเป็นฝาแฝดนะเป็นขอเป็นแฝดนะ โอเคบอ
จ้าอะไรเลย
ลำเพลินเด้อได้บอ หรือลำหยัง
ก็ มันก็ล่ำซ้อยก็ได้เป็นล่ำซ้อยเป็นล่ำซ้อยล่ำนี่แหละ
อ๋ออ๋อลำซอยอ่าโอเค โอเคตามนี่ป้าสองบาทไปเลยค่ะฟาวเลยค่ะจวดขาดกินข้าวแล้วตี
ฮะ
กินข้าวแล้วบอ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค อันนี้ค่ะ หนูตั้งใจจะทำให้ลูกสาวอยู่แล้วคือจะเป็น กรกลาง เฮ้ยผ้าใครอ่ะ ดูมันกลิ่นอับมากเลยเพราะว่ามันหนูไปอันนี้ไงหนูซักกลางคืน โอ้ยขอบคุณครับถ่ายไม่ได้ตัวเองโป๊อยู่โอเคขอบคุณครับน้องกด ปลาแห้งเขื่อนลำปาวไหมนี่
ใช่ครับผม
ว่าได้แล้วเขื่อนลำปาวของเจ๊ปุ๊กไหมเนี่ย ตกกระจาย เนาะอ่ะอันนี้แกงคั่วสับปะรด ต่อเลยนี่ นี่ ทุบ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  แกงคั่วสับปะรด นะฮะพี่น้อง โอเคก็ นี่เดี๋ยวเราใส่สับปะรดเนาะ ให้หมูมัน สะดุ้งเฮือกนิดหนึ่งก่อน เนาะ นั่นแหละค่ะเหมือนที่หนูบอกหนูตั้งใจจะทำให้อยู่แล้วตอนแรกคุยกับอาจารย์สุขุมด้วยว่า ทำกรลำไว้ให้หน่อย กินเสร็จยังอ่ะ นี่เชนะกินเสร็จยังอ่ะ อันนี้พี่แหลมเข้าห้องแล้วไปถึงพี่น้องเข้าห้อง เข้าห้องไปแต่งแล้วแต่งกรลำพอดีเลยได้แต่ว่าเอาขัดเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ก็เพราะนะ เพลงเมื่อกี้ก็เพราะ เพราะมาก หวังว่าทุกคนคงชอบเนาะ เดี๋ยวรอให้นางได้กรลำมาก่อนแล้วคุยจะอัดคลิปไว้ให้ ให้ดูอีกตาตังจะตกกันตังอ่ะ เป็นหมอลำกรกลางกรกลางที่เขาลำลำซอยอะค่ะ ลำซอยให้เป็น กรประจำตัวสองคนเขาเลย นะฮะยอมอันนี้จ่ายเองนะคะ จ่ายเองเลย จ่ายจ่ายเองเลยก็คือเซอร์ไพรส์ให้เขาสองคนนะฮะ ตั้งใจไปแล้วแล้วก็เดี๋ยว พอได้ปุ๊บเดี๋ยวให้แม่ปีมาเกาให้พอยุทธกับแม่ปีแล้วก็ แล้วก็อาจารย์สุขุมนะฮะมาเกาให้ นี่แหละสิ่งที่อยากได้ที่สุดคือกรหมอลำนี่แหละค่ะให้เขาได้หัดร้องหัดลำแล้วก็ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปหัดไปหัดร้องหัดลำกับคนนั้นไปห้องร้องหัดลำอย่างนี้จริงๆแล้วการหัดร้องหัดลำอย่างน้อยเราก็ต้องมีกรเป็นของตัวเองด้วยนะฮะเพื่อในความ <coughs> ความฝันคะ ความฝันของตัวเองแล้วก็ความสำเร็จนะฮะของเขาทั้งสองคนเพราะฉะนั้นเขาต้องมีกรของตัวเอง แล้วก็ จะได้หัดร้องหัดลำไหมคะจะได้หัด ทีเนี้ยถ้าเราถ้าเราไปหาไปหาพ่อครูแม่ครูโดยที่เราไม่ เขามีกรลำให้อยู่แล้วแต่เราต้อง อยากให้เป็นของตัวเองอะค่ะหนูอะหนูความมั่นใจหนูของหนูคืออยากให้ลูกสาวมีเป็นของตัวเองนะแล้วหนูก็ยอมจ่ายเองเมื่อกี้พ่อแหลมขอสองบาทสองบาทก็คือสองพันหนูยอมจ่ายค่ะหนูจ่ายให้เลยไม่ว่าจะกี่พันหนูก็จ่ายให้ขอให้ออกมาเพาะแล้วก็ เป๊ะถ้าหนูเชื่อว่า พ่อใหญ่แหลมแต่งเพราะแน่นอน อ่าหนูเชื่อใจพ่อใหญ่แหลมนะอาจารย์สุขุมพ่อแหลมเนี่ยค่ะ รับรองออกมาเพราะแน่นอนเนาะเอ้ย โอ้สแต็กอย่างอะ อีแบบกินข้าวเช้าไปด้วยเหรอ
กินเป็นนะ แต่ว่าถ้วยจานแจกแล้วไม่ถือมา
อืม อืม
ยืม
ก็อืมไม่พูดเนาะ
ยืมตอนนี้เพราะว่าตอน
แล้วแล้วแก้วน้ำโดยของใครนะเต้ไม่หมด
ถ้าไม่เก็บไม่มีใครไปดูหลัง ยืมบ่อยๆ ตอนนี้จะไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม ทางโน้นก็ทำกับข้าวอยู่เนาะ
อันนี้มองไม่พูดเลย
หนูลูกควรตื่นนะลูกนะกับข้าวกำลังจะต้องทำนะนะหัวฟูต้องตื่นได้แล้วนะลูกนะเมื่อคืนเลิกงานไวนะสองทุ่มสามทุ่มนะเพราะวันนี้เจอกันเลยนะตื่นได้ละสายละน้องคนนี้เหมือนต้นกิติเกาะกิติพงษ์จริงเลยเต้นได้ไหมนะเต้นได้ยัง
แฟนแม่เหรอ
ไม่ใช่อยู่อีหยกจะบ้าเหรอเวน
สำหรับหนูนะ นางเต้นไม่ได้นะแต่นาง
นาง ฝึกฝึกตลอดใช่ไหม
อันนี้ฝึกฝึกใช่
แต่ยี่แปมเอาสมควรเอาใครออกดี
แรงอยู่นะ แรงนะตอนนี้นะ อีแปมมันเป็นคอสตูมไหม
เฮ้ยมาแล้ว
อ่า
กระเทยเผาพี่น้องเอ้ยใครอะยาย
อ่าแม่ครัว
แม่ครัวใคร
แม่แป๋วเหรอ
นับตาแป๋ว
เออแล้วบอกแล้วเออหนูว่าอะไรรู้ไหมเอื้อย
ชน อืมแก่เลยเอาไปไปเขาทำกับข้าวอยู่ไปไป
ลูกสาวลูกสาวไปกัดฉัน ไล่ทิ้งไปสองตัว
มาทางนี้สิยาย
เนี่ยทำอะไรแม่
ยายใส่นี่ฉันหน่อย
ใส่อะไร
ใส่น้ำตาลอีกครึ่งช้อนเร็วๆนี่บดผุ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 ดร้อยแกงคั่วนี่ไงพี่แกงตายนะคะพี่แกงตาย
แกงกันได้เหรอ โอ้ยอันนี้ฉันชอบมากเลยนะนี่
พี่แกง
นี่
เออเดี๋ยวทอดให้กิน
น้ำตาลอะไรนี้เหรอ
เออน้ำตาลปี๊บใส่มาครึ่งช้อนอืมพี่แกงตายพี่แกงโอ้โหครึ่งช้อนเกิน
เอามันเยอะเหรอ
ครึ่งช้อนพูนๆโอ้ยเนาะ
เอา อันนี้พริกแกงใต้ไม่ใช่พริกแกงบ้านเราใช่ไหม
พี่แกงตายพี่แกงตาย
อยู่อะ
น้องเออน้องสาวโอ้ย
โอ้ย ลอยจังหู้
แต่ต้องมีผัวใต้ละ
เป็นลาวไหม
อันนี้เมื่อเช้าพ่อแหลมเขามาทำกับข้าวครูเอก็เลยเอาถ่านตรงนี้เลยไปเลยไปเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สเนาะ
ใช่
เอาสับปะรดลงจ้าโอ้ขอเป็นเกลือก่อนยายยายใส่เกลือมามีเกลือไหมอีเกลืออีเกลือไม่มีไม่เป็นไรเอาใส่น้องน้องมหัศจรรย์ก่อน
น้องหมาสัจจัน
ผงมหัศจรรย์ผงฟริ้ง
ผงหมาสัจจันนี่คือ
ผงฟริ้ง
ผงฟริงฟุ้งฟริงใส่เยอะไหมแม่
ครึ่งช้อน
เรียบร้อยใช่ไหม
อ่าอ่าใส่ไปเขาจะบอกโอ้ยทำไมคุณเอใส่เยอะจังทำไมใส่ผงฟริ้งเยอะจังเดี๋ยวนู่นนั่นอ๋อชอบส่วนตัวค่ะใครไม่ชอบไม่ต้องใส่เนาะ
โอเค นะใช่
โอเคใครไม่ชอบเลื่อนไป
อันนี้
ผงฟริ้งเนาะ
ใส่อีกค่ะแม่
ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งค่ะ
ถ้าใส่เกลือจะ
ตึ๊บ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 พอใช่ค่ะ
แม่มันจะนัวนะ เราใส่เกลือมันจะนัว
อย่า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  อย่าน้ำมันหอยใส่ไหม
ใส่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ผัดเนาะโอเค อ่ะโคเลเสร็จปุ๊บยายใส่สับปะรด ข้างหลังนี่เขาบีบน้ำออกแล้ว เจ๊บอมเจ๊แบมเขาบีบน้ำออกให้แล้วพี่น้องนี่ ไป
โอ้สองลูกแล้วใช่เหรอ
เออ
โอ้ยั่วมากเลยเนี่ย
นะคะพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่า ได้กร
แซ่บก็แซ่บ
ได้กรลำมาแล้วสองสาวจะเป็นยังไงเนาะจะจะ
เอาหน้ามาแล้วเหรอ
ฉันกำลังพ่อใหญ่แหลมแต่งเพลงให้นางฉันก็เลยสั่งพ่อใหญ่แหลมไป เอากรลำมาไปทำแต่งกรลำมาแล้วเดี๋ยวฉันจะจ่ายเองให้ว่าอย่างงี้
อืม
ว่าอย่างสีเลยโอเคพี่น้องฝากไว้สักนี้ทาเบิงทาลุ้นน้ำกันเด้
เดี๋ยว ยั่วลายยั่วลายยั่วลาย
อ ใคร ดีใจกับหนูก็ฝากกดไลค์นะฮะกดไลค์กดกำลังใจกดคอมเมนต์เยอะๆนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันขัดเกลาลูกสาวเราเนาะขอบพระคุณหลายๆที่มาเมตตาบ้าน A ทู บี นะรักนะคะบ๊ายบายค่ะ